วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ กล้องที่ถ่ายนี่เป็น GoPro Hero ห้า Black นะครับ เป็นการทดสอบดูนะ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ เกิดมาเพิ่งเคยใช้นี่แหละนะ GoPro ห้า Black ตอนนี้ถ่ายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็คือความละเอียด Full เอช ดี ทั่วๆไปของเรานะ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็เลนส์ที่ใช้เป็นเลนส์ linear นะ นี่ ก็ดูเอานะ มันก็คงไม่นิ่งเท่า เอ่อ พวก GoPro หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ แน่นอนนะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เก่ากว่า ยัง ชัดไม่เท่าลวกรุ่นน้อง รุ่นน้องกับรุ่นพี่วะ ไม่รู้ มันก็จะสั่นๆหน่อยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ถ่ายด้วยมือซ้าย แล้วก็ หอบหมวกกันน็อกอยู่ เดี๋ยวดูเลยว่า มันโอเค แต่ผมว่ามันโอเคนะ จัดว่าแจ่ม ไม่มีโปรจูนนะ ออโต้หมดนะครับ ประมาณนี้ เอาละปิดแล้ว บ๊ายบาย